นำเยาวชนสมานฉันท์จิตอาสาจำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด นายพร้อม
บ่ายสองโมงใช่ไหมครับได้ข่าวบ่ายสองโมง
เรียนสายนถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด การค่ายผู้นำเยาวชนสมานฉันท์จิตอัน ค่ายผู้นำเยาวชนสมานฉันท์จิตอาสา ให้แก่เยาวชนผู้แทนเยาวชนต่อไปครับ
และเยาวชนที่รักทุกท่าน ในนามของ กองทัพเรือจัดโครงการครั้งนี้ เพื่อให้เยาวชนที่มาจากทุกภาค ของประเทศ ได้มีโอกาสเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้ สร้างเสริมประสบการณ์ใหม่ๆ
ไหนเนี่ยชั้นไหนครับ
มัธยมดุสิตาราม
ใกล้ใกล้ใกล้กองทัพเรือใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราเรา
เรียนเรียนอะไรครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์
กยน พอรู้ใช่ไหมสี่สิบคนพื้นที่พื้นที่จันทบุรีและตราดสี่สิบคนใช่ไหมนะมาถึงนี้ นะ พยายามหาเพื่อนหาอะไรเยอะๆจาก
ขอให้เรามีความภาคภูมิใจนะครับ เชิญครับ
ไหนครับ
มาจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจิรดาเหลืองจินดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อขิมค่ะ ค่ะสำหรับประสบการณ์ที่ได้มาจากค่ายนี้นะคะ คือหนึ่งเลยค่ะ ได้เพื่อนใหม่ค่ะ เพื่อนใหม่ก็คือมาจากต่างภาค ซึ่งเรา เอ่อมาทำความรู้จักกัน แล้วก็ สร้างความสมานฉันท์ให้กับ ภาคด้วยค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปบอกเกี่ยวกับเพื่อนๆว่าแต่ละภาคเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่เราได้มาฝึกฝนวินัยให้กับตัวเอง แล้วก็ มีเพื่อนร่วมเดินทางเป็นยังไงบ้างด้วยค่ะ
แล้วเป็นห่วงสถานการณ์ภาคใต้ไหมเป็นไงบ้าง
ก็เป็นห่วงค่ะ แต่ว่า <laughs> ก็นะคะ ก็คือว่าสถานการณ์ภาคใต้เนี่ยเราสามารถที่จะช่วยได้เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ พอเราอบรมอย่างนี้เสร็จอย่างแรกที่เราไปก็คือแน่นอนค่ะ เราต้องกลับไปโรงเรียน พอกลับโรงเรียนปั๊บเราก็สามารถที่จะไปบอกเล่าเพื่อนๆได้ว่าความ ความจริงแล้วเนี่ยก็คือมัน มีอะไรที่สร้างสรรค์แล้วก็สามารถที่จะมาสมานฉันท์ได้มากกว่านี้อะค่ะ ไม่ใช่ที่จะว่าเรากักขังบริเวณตัวเองเพื่อที่จะไม่รับฟังคนอื่นอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ
มาจากกรุงเทพมหานครครับ สำหรับค่ายเยาวชนสมานฉันท์จิตอาสานะครับ ชื่อค่ายก็บอกแล้วว่าเป็นชื่อค่ายเยาวชนสมานฉันท์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่จากภาคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสานอย่างจังหวัดหนองคาย หรือทางภาคใต้อย่างเช่นจังหวัดสงขลาและนครศรีธรรมราช หรือว่าจะเป็นทางด้านภาคตะวันออกนะครับ อย่างเช่น จันทบุรีและตราดนะครับทำให้เราได้เข้าใจถึงความต่างของวัฒนธรรม ภาษา การพูดตาการพูดจานะครับ และการใช้ชีวิตนะครับทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ดีขึ้น และยิ่งเฉพาะนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เราก็ยิ่งจะต้องเปิดประชาคมอาเซียน ถ้าเกิดภายในประเทศของเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสมานฉันท์ให้เป็นหนึ่งเดียวในแต่ละภาคได้ เราก็คงอยู่ร่วมกับในอีกอีกเก้าประเทศอื่น ๆ ได้ยากครับ
และจากสถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้น้องอยากให้เป็นยังไงในฐานะของเราเป็นเยาวชน
แน่นอนครับในฐานะที่ผมก็เป็นเยาวชนไทยคนหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องการให้เห็นบ้านเมืองสงบสุขนะครับคงผมก็คงให้แบบการจราจรและภาพลักษณ์ของประเทศเศรษฐกิจของประเทศได้เดินก้าวหน้าต่อไปนะครับ ไม่ใช่ต้องแบบว่าแช่แข็งอยู่อย่างนี้นะครับ ผมว่าทางผู้ใหญ่ทุกคนควรจะใช้สติ แล้วก็ผมว่าปัญหาบ้านเมืองปัจจุบันนี้ไม่ใช่ปัญหาเรื่องความแตกแยกครับ แต่เป็นเป็นปัญหาของการเมืองนะครับ
เอ้าสอง สาม สองหนึ่งสองสามสองหนึ่ง นะ